ไม่ต้องทาก็ได้
อากาศหนาวมากใส่เสื้อผ้าก่อนค่ะ พี่เจสวี ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครคะ
คนที่ไม่เกี่ยวข้อง พูดได้ชัดเจนก็คือ ถือเป็นเจ้าหนี้คนก่อนของพ่อฉัน
รอเดี๋ยวค่ะ ฉันจะเข้าไป ฉันเคยเจอเขาด้วยนะ
เธอเคยเจอเขาเหรอ
ก็ที่พี่ไม่สบายครั้งก่อน แล้วฉันกลับบ้านไปเอาของให้พี่ เดินสวนทางกันน่ะ
เขาไม่ได้ทำอะไรเธอใช่ไหม
ถ้าพูดแบบนี้ วันนี้เขาอยู่ใต้ตึกบ้านพี่ น่าจะไปหาพี่ ดังนั้นทุกครั้งที่เขาไปหาพี่ก็จะทำแบบนี้เหรอ
ก็ไม่ใช่หรอก
พี่เจสวี เหมือนที่พี่เพิ่งพูดไป เขาเป็นเจ้าหนี้คนก่อนของพ่อพี่ ดังนั้นไม่เกี่ยวข้องกับพี่ พี่ก็อยากให้เขามารังแกนะ
ฉันถึงกับ จะมารังแกฉันได้ยังไงล่ะ หืม เป็นอะไรไป ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องทาก็ได้
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ เมื่อกี้ลืมพูดไป ขอบใจนะซังชื่อ